สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ Honda PCX 160 สีเทาโลโก้ทองนะครับ เข้ามาติดตั้งกล่อง givi รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับ จะเป็นโลโก้สีข้างบนสีทองเหมือนกันนะ เข้ากับตัวรถเลย นี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฉลองครบขายได้กี่ล้านใบผมจำไม่ได้ <laughs> แต่ขนาดความจุของกล่องตัวนี้จะอยู่ที่43 ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้ประมาณ 2 ใบเต็มๆนี่ กล่องระบบกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ ระบบล็อกพวกนี้ก็จะเป็นแบบ 2 step นะ ก็คือต้องดันเข้าไปให้มันเกี่ยวก่อน แล้วค่อยกดล็อกลงมานะครับ givi ก็ใช้กุญแจในการ ปิดทุกครั้ง ตัวนี้จะเป็นรุ่น limited โลโก้สีทองนะครับ มันจะเป็นสีทองจุดนี้ 1 จุด แล้วก็ด้านบนอีก 1 จุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะเหมือนกับตัว E43 ทุกประการเลยนะ มันก็คือกล่องตัวเดียวกันนี่แหละ ลูกค้าติดตั้ง rack ท้าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะพิงติดตั้งเสริมนะครับ เบาะพิงจะเป็นทรงของทางแชทนะ พอเวลาติดเนี่ยเบาะพิงมันนิ่มมาก สามารถนั่งพิงได้สบายไม่เจ็บหลังแน่นอน นี่สำหรับ Honda PCX เข้ากับตัวนี้สุดๆนะครับ มันจะมีตัว B32 แล้วก็ E43 นะครับ มีอยู่ 2 รุ่น สำหรับ PCX สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ขนาดกำลังดีเลยนะ ใส่หมวกได้ประมาณ 2 ใบเต็มๆเลยรุ่นนี้ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม